สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคนคลิปนี้นะครับผมจะสอนทำแกงกระเจี๊ยบ แกงกระเจี๊ยบเนี่ยจัดเป็นแกงแบบคั่วแห้งเนาะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและเริ่มลงมือทำได้เลยครับ ส่วนผสมสำหรับทำแกงกระเจี๊ยบ น้ำมันน้ำมันใช้เป็นน้ำมันพืชนะครับน้ำมันเนยยี่หร่าลูกกระวานเขียวใบกระวานหอมแขกหอมแขกเนี่ยซอยบางๆนะครับกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเนี่ยเลือกเป็นกระเจี๊ยบอ่อนวิธีเลือกกระเจี๊ยบอ่อนนะให้คุณดูตรงเหลี่ยมตรงกระเจี๊ยบนะครับเหลี่ยมจะไม่ค่อยเป็นเหลี่ยมเนาะจะยังเป็นมนๆอยู่ แล้วจะเป็นอันเล็กๆวิธีทำนะครับคุณล้างก่อนเนาะล้างผิวกระเจี๊ยบให้เรียบร้อยให้สะอาดแล้วค่อยเอามาหั่น เนื้อเนื้อเนี่ยใช้เป็นเนื้อบด มันฝรั่งมันฝรั่งเนี่ยหั่นเป็นเต๋าขนาดกลางเนาะหั่นเสร็จแล้วแช่น้ำไว้นะครับจะได้ไม่ดำ มะเขือเทศมะเขือเทศก็หั่นเป็นเต๋าขนาดกลาง มะเขือเทศบดกระเทียมบดขิงบดขมิ้นผงพริกผงอินเดียผงกะหรี่มาซาล่าเกลือแกง หอมหัวใหญ่หอมหัวใหญ่เนี่ยหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับผมเรียกว่าเต๋ากลางเนาะ ไม่ต้องเล็กเกิน เริ่มทำนะครับจุดไฟใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลางจากนั้นใส่น้ำมัน ประมาณหนึ่งนาทีนะครับใส่ยี่หร่า ลูกกระวานเขียว ใบกระวาน แล้วก็เริ่มผัด ประมาณครึ่งนาที ใส่หอมแขก แล้วก็ผัด ผัดมาได้ประมาณสี่นาทีนะครับขอบของหอมแขกเนี่ยเป็นสีเหลืองปิดแก๊สก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะตักแยกหอมแขกออกไปก่อน นี่นะครับหอมแขกที่เราเจียวไว้เนาะตักแยกไปก่อน จากนั้นจุดไฟนะครับจุดไฟคราวนี้ใช้ไฟกลาง พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับใส่กระเจี๊ยบ เราจะเริ่มผัดกระเจี๊ยบนะครับ ผัดกระเจี๊ยบตอนนี้เนี่ยคือการผัดกับน้ำมันเพื่อให้ยางของกระเจี๊ยบหายไป ให้สังเกตนะครับ ตรงตัวกระเจี๊ยบเนี่ยตอนที่เราผัดเนี่ยจะมียางอยู่ เราจะผัดไปจน ไม่มียางเนาะ ผัดมาห้านาทีนะครับตอนนี้เนี่ยยางของกระเจี๊ยบหายไปหมดแล้วเนาะ เราก็จะปิดแก๊สจากนั้นก็ตักกระเจี๊ยบไปพักไว้ นี่นะครับกระเจี๊ยบที่ตักแยกออกมาเนาะ จุดไฟใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลาง น้ำมันนี่ก็ยังร้อนอยู่นะครับจากที่เราตักกระเจี๊ยบเมื่อกี้ ใส่น้ำมันเนย แล้วก็ใส่หอมแขกที่เราแยกไว้เมื่อกี้ แล้วก็เริ่มผัด ผัดได้ไม่ถึงนาทีนะครับ จากนั้นใส่กระเทียม กระเทียมเนี่ยตอนที่คุณบดกระเทียมบดแบบให้มีน้ำเนาะ เราต้องการให้แกงของเรามีน้ำ ใส่ขิงบด แล้วก็ผัด ผัดมาได้สามนาทีนะครับ ใส่เนื้อ เนื้อก็ใช้เป็นเนื้อบดเนาะ แล้วก็ผัด ผัดเนื้อมาสองนาทีนะครับ เนื้อเปลี่ยนสีแล้ว ใส่ มะเขือเทศบด ผัด ผัดมาได้สองนาที ใส่พริกผงอินเดีย ผงกะหรี่ ขมิ้นผง มาซาล่า แล้วก็ผัด ใส่เครื่องเทศมาได้หนึ่งนาที ใส่มันฝรั่ง มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ ผัดคลุก ปิดฝา ปิดฝาได้ห้านาทีนะครับ ใส่กระเจี๊ยบ ที่เราตักพักไว้เมื่อกี้ ผัด ใส่เกลือแกง ใส่น้ำเปล่า ผัดคลุก ผัดคลุกทั่วแล้วปิดฝา ปิดฝามาได้ห้านาทีนะครับ ตอนนี้ของทุกอย่างสุกหมดแล้วเนาะ ทั้งมันฝรั่งและกระเจี๊ยบ ปิดไฟได้เลย เรียบร้อยนะครับ สำหรับโรตีนานและแกงกระเจี๊ยบ เอาแผ่นโรตีนะครับ ไปจับ แกงกระเจี๊ยบเนี่ยจะมีกลิ่นหอมเนาะ กลิ่นหอมของเครื่องเทศ แล้วก็จะมีรสชาติเปรี้ยวนิดๆนะครับ ของมะเขือเทศที่เราใส่เข้าไปเนาะ ที่เราปั่นเข้าไปเนี่ย แกงกระเจี๊ยบเนี่ยกินได้ทั้งกับโรตีนาน หรือจะกินกับข้าวก็ได้นะครับ อร่อยมากๆ ลองทำดูนะ เครื่องเทศทุกอย่าง ทั้งพริกผงอินเดีย มาซาล่า ผงกะหรี่ ขมิ้นผง มีขายในเพจนะครับ ตลอดจนพวกเครื่องไม้เนาะ สำหรับคนที่ชอบกินแกงกะหรี่ อยากทำแกงกะหรี่เป็น อยากทำแกงกะหรี่ได้อร่อย อยากทำกินเอง หรือทำเป็นเมนูเพิ่มในร้านของคุณ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่รู้จะเริ่มที่ไหน ผมขอเสนอคอร์สทำแกงกะหรี่อร่อยด้วยตัวคุณเอง
เมื่อคุณเรียนแล้วจะทำให้การทำแกงกะหรี่เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ
เนื้อหาคอร์สแกงกะหรี่อร่อยด้วยตัวคุณเอง สอนทำแกงน้ำมันเนื้อ แกงกะหรี่ไก่ แกงกะหรี่แพะ แกงดาน ถั่วเขียวเลาเปลือก แกงมัสมั่นเนื้อ แกงมัสมั่นไก่ แกงกรูหม่าเนื้อ แกงกรูหม่าไก่ โรตีนาน ข้าวเนย พิเศษของแถม สอนหุงข้าวบิยานี่ สอนทำอาจาดโยเกิร์ต อาจาดแตงกวา น้ำพริกมะเขือเทศ คอร์สทำแกงกะหรี่อร่อยด้วยตัวคุณเอง เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ คุณจะเรียนตอนไหนก็ได้ ดูซ้ำกี่รอบก็ได้ สงสัยตรงไหน inbox ถามได้ตลอด
ทั้งหมดนี้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษสมัครวันนี้เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
สนใจสมัคร inbox เข้ามาที่เพจครูลิฟชารีฟคาน ดาดูเคล สวัสดีครับ